สวัสดีค่ะ JK โน มาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ในคลิปนี้นะคะเป็นบ้านไม้นะคะ ครึ่งปูนครึ่งไม้บ้านสองชั้น บนที่ดิน หกสิบเจ็ด ตารางวา ราคา สี่แสน บาทพร้อมโอน พิกัดอยู่ที่บ้านเชียงใหม่ ตำบลเชียงใหม่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ห่างจากตัวเมืองร้อยเอ็ด ยี่สิบเก้า กิโลเมตร ด้านหน้าติดถนนชุมชนเป็นถนนคอนกรีตกว้าง สี่ เมตร ตัวบ้านดี เสาดี ช่วงล่างเป็นปูน ชั้นบนเป็นไม้ สภาพสมบูรณ์พร้อมเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่จริง ประกอบการตัดสินใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลย แอดมินใส่ช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปรวมทั้งข้อมูลด้วยนะคะทุกท่าน พื้นที่ หกสิบเจ็ด ตารางวา พร้อมบ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ ราคาเพียง สี่แสน บาทเท่านั้น ราคานี้พร้อมโอนนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ